สวัสดีครับ อยู่กับเราร้านวรรณิดาเหล็กดัดนะครับ และผมแอดโอ๊คจากเพจวรรณิดาเหล็กดัดอินเตอร์ .com นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในคลิปรีวิวผลงานการติดตั้งกันนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในหมู่บ้าน อินนิซิโอ เชียงใหม่สันทรายนะครับผมติดตั้งเมื่อวันที่ 14 เดือนพฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2563 นั่นเองนะครับ ก็ติดตั้งไปเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ ก็ จะสวยขนาดไหนแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะครับ ไปเลย
But I wish that you were here. I'm feeling like I messed up and I'm sorry. I look up and my vision's getting starry. Wrapped up in my head, think back all the time about the things I never said.
ก็เป็นยังไงบ้างครับจบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ของทางร้านเราก็ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ทางเพจเราด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมีchannel YouTube ของทาง ช่องเราอีกนะครับ ก็สามารถไปกดติดตามกันได้นะครับผมใครที่สนใจในสินค้าเนี่ยก็สามารถทักเข้ามาได้เลยทางเพจวรรณิดาเหล็กดัดอินเตอร์เพจนี้นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ